อ่ะเดี๋ยวมาดูตำแหน่งอีกตำแหน่งนะครับโอ้โห ปิดถนนนะครับหน้าวัดพระธาตุนะ แล้วก็ สนับสนุนด้วยนะทางเทศบาลนะ ก้าวคนละก้าวนะครับรถนี้ไว้แต่ทดสอบนะครับไว้เป็นรถไฟฟ้านะครับนี่ มีการเสียบปลั๊กอยู่นะครับนี่ คันนี้นะครับรถไฟฟ้าพลังงานสะอาดนะเพื่อชีวิตคน เมืองนะฮะ ก็เห็นว่ามีการเสียบปลั๊กอยู่นะทดสอบนี่ครับใช้งานได้จริงครับนี่ นี่นะครับป้ายนี้ เป็นการทดสอบและทดลองครับหรือว่าทุกอย่างนะครับที่จะโปรโมทด้วยนะครับสำหรับ การไฟฟ้านครหลวง นะครับก็จะมีชาวนครศรีธรรมราชนะครับที่จะต้อง มีความคิดนะครับไอดอลนะที่จะวิ่ง ไปกับพี่ตูนด้วยนะครับนี่นักเรียนเด็กๆนะฮะ นี่ครับยิ่งอยู่นานยิ่งเยอะนะนี่รถบ้านนะที่ต้องมานะครับ นี่ครับมีนี่คณะขนาดข้างนอกข้างในก็มีเยอะนะครับนี่ บางคนก็แวะทานอาหารอะไรกันอยู่นะครับทีมงาน ก็สนับสนุนด้วยนะครับตำรวจท่องเที่ยวด้วยแล้วตำรวจท้องถิ่นนะตำรวจสายตรวจนะครับ แล้วก็ ผู้สนับสนุนรายใหญ่นะ King Power โอ้โหยาวอย่างนู้นเลยนะฮะ อย่าลืมครับเก้าคนละเก้านะครับ เพื่อลงสิบเอ็ดนะฮะสิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศนะครับ นี่ครับประชาชนก็ให้ความร่วมมือในการถ่ายรูปเก็บเอาไว้นะ ก็ถือว่า สี่สิบสองปีนะครับ มีครั้งหนึ่งนี่ผมอายุสี่สิบสองแล้วนะครับคงจะ อย่างนี้ไม่ใช่หาง่ายๆนะครับเป็นครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ นะครับเดี๋ยวผมลองเดินไปดูนะบริเวณที่ นะครับขณะนี้ วิ่งไปนะครับจากนราธิวาสถึง วัดพระธาตุนะครับอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับใช้ ระยะเวลานะ จำนวนกี่กิโลแล้วนะครับ กับตำแหน่งที่ <laughs> โอ้โห บริเวณนู้นก็ อ๋อ มีการใส่เสื้อผ้าด้วยนะครับเพื่อ สำหรับโครงการเก้าคนละเก้าของพี่ตูน Bodyslam นะครับ พอดี scoreboard เขาหยุดพักอยู่นะครับนี่ scoreboard ผมไม่รู้ว่าเขาวิ่งอยู่ระยะที่เท่าไหร่นะครับแต่ว่า มาดูนะครับ มันอยู่คู่กับ การวิ่งมาตั้งแต่นะครับ นราธิวาสนะพุ่งมาถึงนี่นะฮะ นี่ครับโหนักรบไทยสมัยก่อนนะครับแต่ว่าการดีไซน์นะมันเหมือนกับ เป็น เป็นไอดอลไปแล้วนะครับ ชุด ครับชุด option สวยงามมากนะครับนี่ เอาละ โชว์ละโชว์ละโอ้โห เอานะคนต่อไปนะจะเห็นได้ว่านะ มีโล่มีอะไรเรียบร้อยแล้วครบครัน มียันด้านหลังด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่อยู่คู่กับพี่ตูนนะวิ่งไปจนคงจะถึงนะ เชียงรายนะแม่ แม่สาย นี่นะครับ
สดนะ
ครับ อันนี้วิ่งมาจากนราธิวาส
ไม่ได้วิ่งครับขี่รถมา
อ๋อ ใช่ใช่มาจากนู่นมา
ไปตรงครับ
มาจากเบตงนะครับเริ่มต้นมาเลยนะสุดยอดมากนะพูดถึง ถึงการ กิจกรรมครั้งนี้หน่อยได้ไหมพี่ อ่ะ
งานนี้เหรอ
อ่า
ก็เป็นงานร่วมมือร่วมใจ นะของคนทุกเพศทุกวัย ทุกศาสนา
อืม
นะครับ โดยที่ว่า อ่า เป็นการรวมของคนคิดดีทำดี
อืม
คนที่เสียสละ นะเพื่อส่วนรวม ดังพระดำรัสของ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเพราะว่าให้ ให้เราเห็นแก่ ประโยชน์ส่วนรวมให้มาก นะครับ วันนี้ก็ก็ถือว่า ถ้าพระองค์ท่านมองเห็นพวกเราท่านคงจะ ยิ้มนะครับพระสลวยแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราอยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจมา นานนับปีแล้วนะครับ อันต้องขอขอบคุณคุณตูนนะครับ ที่ ทำให้คนไทยมีรอยยิ้มกลับมานะครับ ก็ ทำให้ ประชาชนก็มีความหวัง มีความสุขนะครับ ที่ได้เสียสละ เพื่อส่วนรวมครับนะฮะในทุกทุกฐานะ นะครับ ใครมีมากให้มาก ใครมีน้อยให้น้อยนะฮะ อย่างที่ว่าครับนะ สิบบาท บางท่านอาจจะไม่มีค่า ซื้อก๋วยเตี๋ยวไม่ได้จานหนึ่ง
ใช่ใช่
แต่สิบบาท คนสักล้านคน นะครับ มันก็สิบล้านบาทครับ ซื้อเครื่องช่วยหายใจ เครื่องช่วยชีวิตคน นะครับ ได้ครับ ไม่ใช่เรื่องที่พูดเกินความจริงนะครับ มันช่วยคนได้จริงๆครับสิบบาท ครับ งั้นก็ อ่ายังอีกยาวไกลนะครับห้าสิบห้าวัน นะครับ
<laughs>
อันนี้แค่ <laughs> แค่สิบ สิบเอ็ดวันนะฮะ แล้วก็ ขอให้ พวกเรานะครับ อยู่บ้านก็ช่วยทำบุญได้กดสิบบาทนะครับ
ทาง message ทาง
อ่าใช่ครับ
บริจาคทั่วหลายหลายช่องทาง
หลายช่องทางนะครับอ่าถ้าจะ มาบริจาคให้กับมือคุณตูนก็ให้รวมเป็นกลุ่มๆนะครับ
อืม
จะได้สะดวกอ่าคุณตูนจะได้ไม่ต้องวิ่งหยุดๆเพราะที่ผมอ่านจากผมก็ไม่ใช่นักวิ่งนะครับ ผมนักรบนักรบโบราณ ถ้าวิ่งหยุดๆเนี่ยเขาบอกเลือดเนี่ย มันจะไปค้างตามกล้ามเนื้อครับนะฮะ กล้ามเนื้อหัวใจอย่างเงี้ยแล้วมันก็ มันอันตรายต่อร่างกายมากครับ อาจจะทำให้เสียชีวิตได้ครับนะครับ ขอบคุณมากครับ